สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม KonoSuba Fantastic Day กันอีกแล้วครับผม ก็ขอโทษด้วยนะครับที่เมื่อวานผมไม่มีคลิปลงเพราะเนื่องจากว่าผมติดธุระจริงๆนะครับผมก็เลยไม่มีเวลามานั่งทำคลิปเลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยเกมโคโนซุบะนะครับได้เอาตัวละครใหม่เข้ามาในเกมอีกแล้วนะครับผมนั่นคือ lolisa นั่นเองนะครับ ก็เป็นสาวน้อยผมชมพู
キャラ交流で絆を深めると
โคตรจะน่ารักเลยนะครับผมดูแบบโอ้ว้าวรู้สึกดีนะฮะ
能力。
นี่เลยนะครับผม lolisa เป็น succubus นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาเปิดหาเธอกันนะครับผม
ビルさん、いつもバニ
แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดหาเธอกันเนี่ยผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ย
トリコは可愛い。ほらほら、
เราจะมาเปิดกาชากันแบบยับยับเปิดกันแบบให้สุดขีดไปเลยเว้ยแบบเอาให้หนำใจไปเลยจากที่เมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปวันนี้กูจะเอาให้แบบให้ยับเปิดให้ยับยับเลยนะครับผม
いたずらされたくなかったら可愛いって言って。
เพราะว่าเนื่องจากว่าผมเพิ่งไปรู้บางอย่างมา ซึ่งแม่งทำให้ผมมีตั๋วการันตี3ดาวและ4ดาวอย่างมหาศาลนะครับผมคือแบบดูนี่สิตั๋วการันตี3ดาว plus มีตั้ง47ตั๋ว และตั๋วการันตี4ดาวกูมีตั้ง23ตั๋ว ถ้าท่านผู้ชมถามผมว่าผมหาตั๋วพวกนี้มาจากไหนเยอะแยะกัน ก็คำตอบง่ายๆมากเลยนะครับผมเข้ามาที่ทีมตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดไปที่
さて、
Character Upgrade นะครับผมแล้วก็ต้องตรงไปที่
一息。
Potential Blessing นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้ามาอ่านดีๆแล้วนะครับ เห็นปะเปิดไป1ช่องได้1ตั๋วการันตี3ดาว เปิดไป5ช่องได้1ตั๋วการันตี3ดาวนะครับผมพอเปิดไป10ช่องแล้วเนี่ยจะได้ตั๋วการันตี4ดาว1ตั๋วเลย ซึ่งผมก็ทำอย่างนี้ทุกตัวละครเลยนะครับผมคือแบบเชี่ยกูก็เลยมีตั๋วทองกับตั๋วรุ้งอย่างมหาศาลนะคือแบบคิดดูแล้วกันแบบโอ้ my god คือแบบอย่างวะเนี่ยกูเพิ่งจะรู้ว่าแบบมันมีแจกตั๋วการันตีอย่างนี้เลยเหรอ คือแบบแล้วผมก็แบบโอ้ว้าวเชี่ยตั๋วกูเยอะมากตอนนี้นะครับผม วันนี้เราก็จะมาไล่เปิดให้หมดเลยละครับผมก็หวังว่า จะมี4ดาวออกในตู้ตั๋วการันตี3ดาว plus นะครับผมถ้ามันออก4ดาวให้ตู้นี้ด้วยเนี่ยจะรู้สึกเป็นขอบรู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆเพราะผมไม่เคยได้4ดาวจากตั๋วการันตี3ดาวเลยนะครับผมโอเคงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะแบบรีบเปิดและรีบไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าเรามีตั๋วโคตรเยอะเลยนะครับผมในการเปิดหานะ ไปตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราแบบจะรีบ skip รีบข้ามรีบไปให้ไวเลยนะ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ไป แบบเอาให้ไวเอาให้ว่อง แบบ the fast อะแบบ
ようこそ冒険者ギルドへ。
ทองโอเคนึกว่าลุงอะโถเอ้ย เห็นค้างๆแหลกๆไป
パーティーメンバーの募集はあちらです。
แบบ รีบ speedrun เปิดไปเลยนะครับผม
ようこそ冒険者ギルドへ。
จะ มีลุงแตกให้ไหมเนี่ย ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมมีตั๋วการันตี4ดาวอีก
ようこそ冒険者ギルドへ。
23ตั๋ว ยังไงคลิปนี้กูก็มี4ดาวเยอะอยู่แล้วนะคือแบบ โอ้หมดคำจะพูดว่ะ แต่ก็ต้องมานั่งลุ้นกันนะครับผมว่า4ดาวจะได้ตัวละครอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมเร่ง speed คูณ2เลยแล้วกันเพราะว่าดูท่าทางน่าจะนานนะครับผมก็แบบเดี๋ยวเราจะ fast forward ไปเลยแล้วกันนะครับผม
Nice.
โอเคนะครับผมท่านผู้ชม ผมประกอบการก็ไม่มีสีดาวเลยนะครับ จากตั๋วการันตี3ดาว plus เนาะแต่ก็ได้ lolisa 3ดาวมา1ตัวนะครับผมก็เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากนะฮะโอเค ต่อไป4ดาวนี่แหละ ผมจะไม่ skip เลยนะครับผมจะนั่งดูจนจบเลยนะว่าได้ตัวละครอะไรบ้างนะครับ มาอันนี้แหละของจริง23ตัวเนี่ยต้องแบบให้ของดีกับผมแล้วแหละ จริงๆ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
คือแบบ มันแบบไม่เยอะมากต้องมีตัวละครที่มันไม่ซ้ำอยู่แล้วนะเอาจริงๆคือถ้าผมได้ตัวละครที่มันไม่ซ้ำสัก3ตัวเนี่ยผมจะดีใจมากเลยนะขอไม่ซ้ำ3ตัวจะดีโคตรๆเลยมิรุกิแสงนะครับมีแล้วนะฮะโอเคดูซิว่าจะมีตัวละครไหนที่ผมยังไม่มีบ้างและจะเปิดได้จากตั๋วการันตี4ดาวเนี่ยถ้าสมมติได้
パーティーメンバーの募集はあちらです。
lolisa เลยจะดีมากเราจะได้ไม่ต้องไปเปิดขาเธอกันเลยนะครับผมมิซุรุกิดินนะฮะมีแล้วนะครับผม และแน่นอนนะครับ lolisa เพิ่งเข้ามาก็เป็นตัวละครไม่ limit เหมือนกันก็มีโอกาสเปิดได้จากตู้นี้เหมือนกันนะครับผม
パーティーメンバーの募集はあちらです。このそば、
อิริกะ
私の可愛さ。
ไฟนะครับ มีแล้วอะดูสิจะมีสักกี่ตัวเชียนเชียวที่มันซ้ำหรือไม่ซ้ำ
冒険があなたを待っていますよ。
ขอไม่ซ้ำได้ไหมจริงๆ
このそば、
มีอาชุดเนตนะครับผมมีแล้วนะฮะมีอาไฟด้วย
けっぱりよ。
เอ้ยไม่ใช่มีอาไฟมีอารมณ์แต่ก็เก่งนะครับเก่ง
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ตัวอะไรดูดิ หวัดดีครับเวอร์เนีย ผมก็เพิ่งเปิดได้เขาไปในคลิปก่อนๆหน้านี้ไม่นานเท่าไหร่นะฮะ
冒険があなたを待っていますよ。
ก็เก่งเหมือนกันเวอร์เนียตัวเมื่อกี้นะ
このスバ。
เมลิซ่าชุดนอน
<laughs> キョマちゃん、今日はお姉さんと一緒にね。
โอเค เมลิซ่าชุดนอนนะครับมีแล้ว เฮ้ยเปิดมาเรื่อยๆมันยังไม่มีตัวใหม่เลยวะ
冒険があなたを待っていますよ。
ถามจริงขอตัวใหม่บ้างดิ
このそば、
เมกูมินชุดนอนกูตันอย่างนี้
眠らせませんよ。まだまだたくさん話したいことがある。
โอ้ my god มีแล้วมากันนะครับผมโอ้โหน่าแต่ตัวละครที่กูมีแล้วทั้งนั้นเลย
あなたのような方をお待ちしておりました。
ดัส แสงนะครับมีแล้วนะฮะ โอ้ my god แต่ละตัว
これは素晴らしいステータスの持ち主です。この
เมลิซ่า
罠が多ければ
ตัวนี้กูมียัง กูมีหรือยังกูจะไม่ได้ยังไม่มี
美しいお宝がね。
หยุดยอดตัวแรกตัวใหม่นะครับผมโอเคเมลิซ่าแสงนะครับผมเจ๋งเป้งว่ะ มาแล้วตัวใหม่ตัวแรกยังไม่มีนะครับ
冒険があなたを待っていますよ。
อย่างน้อยขอ3 ตัวที่ผมยังไม่มีอ่ะถ้าได้3ตัวที่ผมยังไม่มีผมโอเคนะกับ23ตัวเนี่ย
このスバ、
เมกุมินนะครับ
さあ、
เมกุมินน้ำมีแล้วเหมือนกันนะครับผม
我が爆裂魔法で敵を吹き飛ばしてあげます。
โอเคเมกุมินน้ำไปกันต่อนะฮะ เฮ้ยเมลิซ่าแสงมา
これは素晴らしいステータスの持ち主です。
ขอตัวใหม่เพิ่มขอตัวใหม่เพิ่มจริงๆ กิมมิโม มิซูรุกิ
照れくさいけれど
แฟชั่นว่ะมียังกูมียังกูมียัง ยังไม่มีโอเค2ตัวแล้ว2ตัวแล้ว2ตัวใหม่เว้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง โอเค มาแล้วมาแล้ว3ตัวกูคือมาตรฐาน3ตัวกูขอ3 ตัวใหม่จริงๆมา2แล้วมา2แล้วเอาเรื่องว่ะมาแล้วมาแล้ว
冒険があなたを待っていますよ。このスバ、
ไอริส
今日は目
แสงกูตันแล้วกูจำได้ตันไปนานแล้วนะครับไอริสแสงแต่เก่งนะครับเก่งเก่งเก่งถึงจะเป็นตัวละครเริ่มต้นเกมก็เหินนะแต่ก็ยังเก่งอยู่วันยังค่ำนะฮะ
私に。冒険があなたを待っていますよ。このスバ、
มี
雪遊びって不思議だな。
อา สโน ผมมีแล้วนะครับ
一人だと寒いけど。
จำได้ว่ามีนะครับใช่ใช่ใช่ โอเคไปกันต่อ
あなたのような方をお待ちしておりました。
ยาวๆ ใครครับ
このスバ、ほら、
5คริส
電話あげて。
ฤดูหนาวมีแล้วเหมือนกันนะครับผม เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกกูขอตัวใหม่อีกตัวหนึ่งอ่ะจริงๆ ตัวใหม่อีกตัวเดียวอ่ะคือ is done นะ
冒険があなたを待っていますよ。
you know is done เลยอ่ะ
このスバ、
ไอริส
カジノって
คาสิโน
とても興味深い場所ですね。
มีแล้วนะครับมีแล้ว โอ้ย
冒険があなたを待っていますよ。
ผมได้เสร็จตัวละครที่โคตรเยอะเลยตอนนี้ได้แบบเยอะมากนะฮะ
このスバ、
เซโลชุดนอนมีแล้วนะครับแต่ปลด
ミーヤさん妹がいたら毎日
skill ได้ก็ถือว่าเจ๋ง
賑やかになりそうだね。
เพราะผมอยากทำให้ไซโลมืดเนี่ยเก่งมากๆนะครับปลดยิ่งปลด skill เยอะยิ่งดีด้วยโอเคอันนี้ใช้งานได้นะฮะ
ようこそ冒険者ギルドへ。
ทำไมคิวโล่ทำไมคิวโล่วะนี่ตัวกันจะสี่ดาวแล้วเว้ยแต่ทำไมคิวโล่งเฮ้ย ดัสแสงอีกแล้วไปกันต่อข้ามเลย โอ้โถเอ้ย ตัวใหม่อีกแค่ตัวเดียวอ่ะผมขอจริงๆตัวใหม่ตัวเดียวแล้วเราจบกันนะครับ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โคโนซุบะจริงๆ
このスパ、悪気はないんです。
เซโลลมยังไม่ตันนะฮะ
男の人が苦手。
อีก5ตัวสุดท้าย5ตัวสุดท้ายเนี่ยขอให้มีใบหนึ่งเนี่ยที่ผมยังไม่มีตัวละครตัวนั้นนะครับขอแค่ใบเดียวก็พอแล้วตอนเนี้ยจริงๆกูขอเห็นตัวละครตัวใหม่หน่อย
パーティーメンバーの募集はあちらです。このそば、
มีหมดเรียบร้อย
金魚もだ
yes
って
เอาไว้
育てる。
โคเมโกะปีใหม่สุดยอด yes ยังไม่มีนะครับ โอเค คุ้มแล้ว23ตัว3ตัวละครใหม่กูคุ้มแล้ว
祭りの飾りに
กูบอกเลย คุ้มมากๆนะครับตอนนี้ โอ้ยเอาเรื่องว่ะ
あなたのような方をお待ちしておりました。
โคเมโกะมาสุดยอด ให้มาได้อย่างงี้ดิ
このスバ、
ลินลมตันแล้วหรือยังก็ยังไม่รู้นะฮะอย่าไปต้องไปเช็ค
みんなのこと。冒険があなたを待っていますよ。
อุ้ย3ตัวใหม่จริงๆอย่างที่กูขอเลยเยี่ยมยอดนะฮะ
このスバ、
เซโลอีกแล้วเหรอเซโลเมดนะครับยังไม่ตันนะครับผมสุดยอดสุดยอดเพิ่ม
メイドの仕事を覚える。
skill ได้โอเคเจ๋ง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  ให้มันได้อย่างงี้ดิวะ
冒険があなたを待っています。
เปิดได้แบบเอาตัวละครใช้งานอ่ะขอแค่ตัวละครใช้งานอ่ะกูโอเคเลยอ่ะ
このスバ、
อารุเอะ
チョムスケの雪だるま。
ชุดฤดูหนาวมีแล้วนะครับผมหรือเปล่ามีแล้วแหละใช่ นั่นไง ตัวสุดท้ายไป
冒険があなたを待っていますよ。
โอ้โห4 ดาวในคลิปนี้แบบเยอะตึงๆไปเลยนะฮะ เวอร์เนียตัวนี้มีแล้วเหมือนกันนะครับผมตอนที่เพิ่งเข้าเกมมาใหม่ผมก็เปิดได้เขานะฮะ โอเค อย่างที่ขอเป๊ะ23ตัวขอ3ตัวละครตัวใหม่ให้จริงๆนะครับเยี่ยมยอดต่อไป assist นะครับผม assist ผมมี10ตัวพอดีก็เปิดไปเลยนะครับขอลุง ไม่มีลุงก็ข้ามอะไรฟะ ไม่มีลุงเลยเหรือ รอบฟรีไม่มี special โอเคมา main course ของเรากับ lolisa หวังว่าเราจะได้เธอในคลิปนี้นะครับผม กับ skill บัตธาตุไฟ skill แรกนะครับผมยิ่งเลือดเยอะจะตีแรงนะครับและตีหมู่ด้วยแล้วก็ จะ boost damage ธาตุไฟให้เพื่อนทุกคนเป็นเวลา12วินาทีนะครับ skill 2นะครับผมทำ damage ธาตุไฟใส่ศัตรูนะครับผม แล้วก็จะฟื้นฟูเลือดให้เพื่อนด้วยนะครับถ้าเกิดใช้ครั้งที่2อะนะ ก็เจ๋งเจ๋งมากเก่งมากเก่งมากเก่งมากอยากได้นะครับ มา ไปกันเลยดีกว่านะครับผมกับ multi แรกในคลิปนี้ ลุย lolisa ออกให้เลยและจบกันนะครับ
冒険があなたを待っていますよ。
ใช่ไหม ใช่ไหม ขอถามคำเดียวว่าใช่ไหม มาลุ้นกันนะครับว่าใช่ lolisa หรือเปล่านะครับผม
私が
ลุ้นแล้วเนี่ยลุ้นแล้วเนี่ยคือ multi เดียวแล้วจบเลยนะครับในคลิปนี้คือเปิดดีปิดดีคือโอเคเลยนะ
槍の特訓だって。
จบ
カズマ様の屋敷に貼ってある結界は
เป็นไง
本当にとんでもない代物なんです。
ผมบอกแล้วเกมโคโนซุบะเนี่ยนะไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยจริงๆเว้ยเป็นเกมดีเกมกาชาแห่งปีกูให้ขึ้นหิ้งเลยแบบ มึงเนี่ยนะเกมเนี่ยไม่เคยทำให้กูเกลือกูเปิดเท่าไหร่กูก็ไม่มีวันเกลือเว้ยให้กูตลอดกูบอกเลยเกมนี้ลูกรักมันคือเกมลูกรักของผมเว้ยเอาเรื่องอะโธ่ อุ้ยร่างสองดาวก็มาว่ะ
普段から
โอ้ยคุ้มแล้วคลิปนี้กูดันนะครับจบเรียบร้อย
最弱。
is done โอ้โห โอ้โหเปิดมาดีปิดก็ดีสุดยอดทุกอย่างโอ้
この芝。
everything is perfect อ่ะมัน perfect จนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผมในคลิปนี้
メンバー育成とレベル、スキルレベル、
โอ้โหเปิดกาชากันอิ่มมากเลยอ่ะแบบผมอิ่มนะครับตอนนี้คือโคตรอิ่มอ่ะแบบเปิดกันแบบอิ่มๆเลยอ่ะ
限界突破を鍛えましょう。
ตันแล้วตันยังชุดนอน ตันแล้วนะครับเมกุมินชุดนอนโอเค
爆裂魔法のために。
ต่อนะครับผมเมกุมินน้ำตันยัง ตันไปอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยเมกุมินน้ำเมกุมินชุดนอนกูตันแล้วโอเครู้เรื่องนะครับผม
爆裂
มีใครอีกบ้าง คริสฤดูหนาวนะครับยังไม่ได้เพิ่มเลยโอเค
仕事がますますはかどるってもんだよ。
ก็กดเพิ่มไปนะฮะใครอีกเอ่ย ใครอีกใครอีกใครอีก วิสยุนยุนไอริสคาสิโน ยังไม่ตันก็เพิ่มไปนะครับ
一人前の冒険者になれたでしょうか。
โอเคใกล้ตันละใกล้ตันละ ไอริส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  อารูเอะ นี่นะครับฤดูหนาวอ่ะ
覚醒の時が来てしまったようだ。
มิซูรุกิดินแล้วก็แสงได้มาเยอะมากใช่รู้สึกว่าผมได้มิซูรุกิเยอะมากเลยนะช่วงเนี้ย
もっと強くならないといけ
ใกล้ตันแล้วมิซูรุกิดินกูใกล้ตันแล้ว มิซูรุกิแสงต่อนะครับ แปะ โอเคก็ยังดีลง skill ดีอยู่
勇者は立ち止まれないものなの。
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็มิซูรุกินี่บอกเลยแฟชั่นเนี่ยของดีเอามาแทนมิซูรุกิดินตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมตัวเนี้ยคือเอาไปแทนเลยแม่งเก่งกว่าอยู่แล้วนะฮะ
これが
โอ้ย
女神様に選ばれし者の力だ。
ของดีโว้ย กูบอกเลยว่าของดี
さらなる力に目覚めた僕についてくるといい。
คลิปนี้เปิดกันแบบอิ่มๆแล้วก็ดัดแสงตันยังได้เยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้2ตัวเลยนะ ตันปะ ตันโอเครู้เรื่อง
これで大儲けか。
ดัดแสงกูตันแล้ว <laughs> โอเค ใครต่อครับลิน ไม่มีโอเค เลียไม่มีเซโลต่อ เซโลลมตันยังไม่ตันโอเค
僕の力が
ก็ไปกันต่อนะเซโล
皆さんの役に立つのなら、
ชุดนอน
アークプリーストとしても
ขาดตัวเดียวก็ตันแล้วโอเครู้เรื่องเซโลชุดเมด
成長しなきゃ。僕の力が
ขาดเยอะเลยนะครับโอเค
皆さんの役に立つのなら。
ต่อไปก็เป็นเอลิกะไม่มีโอเคต่อไปก็เป็นเมลิซ่า ชุดนอนยังไม่ตันเพิ่มโอเคขาด2ตัวนะฮะ
あなたの大事なもの、私にちょうだい。
เมลิซ่าตัวใหม่นี่เลยภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากเมลิซ่าแสงเนี่ย อยากได้มาตั้งนานแล้วในที่สุดก็ได้เอาเรื่อง เอาอย่างเรื่องอะครับโอ้โห
女王様って呼んでもいいわよ。
ผมจะมีครบทุกตัวในเกมแล้วจริงๆแล้วนะที่เป็น 4ดาวเนี่ย
次のお宝を探しに行きましょう。
ใกล้ครบแล้วกูเริ่มเก็บใกล้ครบแล้ว ต่อไปเป็น BR นะครับฤดูหนาวอ่ะ
エイミーに褒めてもらおっと。
ก็ขาดอีก2ตัวเหมือนกันโอเค มีอาชุดเมดนะครับ ขาดอีก2ตัวเหมือนกันตัวเดียวปะเออขาดแค่ตัวเดียวแล้วโอเค
みんな強くなった。
ใกล้ตันอีกตัวหนึ่ง มีอันจาเอมมี่ไม่มีโคเมโกะปีใหม่เก่งกูบอกได้คำเดียวเลยว่าเก่งมาก โอ้โหของดีเว้ย
最強を目指すのも悪くない。
แค่ได้แค่นี้กูก็อิ่มเอมใจเหลือเกิน
弟に磨きがかかった。
ต่อไปนะครับเป็นของเวอร์เนียและก็เป็นตัวละครสุดท้ายกับลิโลลิซ่าโลลิซ่า เวอร์เนียนะเวอร์เนียแสงนะไป ไม่ใช่แสงนี่เวอร์เนียดิน มานะครับ lolisa โอ้
目指すは
เปิดกันแบบอิ่มๆคลิปนี้กูอิ่มมาก
サキュバス界のトップです。これでバニル様のお役に立てますね。
โอเคนะครับผมท่านผู้ชมก็จบไปแล้วกับการเปิดกาชาในคลิปนี้การตามหา
機械連盟とお別れすると
lolisa เราก็ได้มาแล้วใน
高校から。
multi แรกนะครับผมงั้นก็มาเพิ่มไอ้นี่เลยกันนะครับค่าความสัมพันธ์ได้ถึง25นะ Potential Blessing ผมได้เท่าไหร่เอ่ยเศษมีเท่าไหร่ เศษมีน้อยยังไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะครับแต่ต้องไปที่ค่าความสัมพันธ์นะฮะ
ただ露出すればいいってもんじゃないなんて。
เอาให้เท่าคนอื่นก่อนตอนนี้ แต่ของ หมดจริงๆว่ะ
欲求というのは
เพราะผมเพิ่งอัพไปล่าสุดแบบเพิ่งอัพขึ้นตัว25นะก็เลยไม่ค่อยมีของเท่าไหร่นะฮะ
奥が深いですね。
เชียแม่งขาดแคลนจัดๆเลยว่ะของค่าความสัมพันธ์คือขาดแคลนจัดๆ
ユンユンさんは素直です。
新
นี่ต่อเอาให้ถึง25ทุกตัว Holy shit
アクシズ教は危険です。
จะหมดแล้วของกูจะหมดแล้ว
絶対に近づいてはいけません。
โอเคพอ25แล้ว
神様だなんて。
แค่นี้ก่อน โอเคนะครับผมคลิปนี้หมดแล้วเราจะมาเปิดกาชากันแบบจุกๆเอาให้อิ่มๆนะครับผมก็อิ่ม
かわいいエリカちゃんから
จริงๆผมรู้สึกว่าอิ่มจริงๆนะครับในการเปิดกาชาในคลิปนี้นะครับผมโอ้โห
可愛さとお菓子のプレゼントよ。
ไว้คราวหน้าคนซูบะลงตัวละครใหม่มาเราก็จะเปิดหากันอีกเหมือนเดิมนะครับผม
カズマさんの屋敷に貼ってある結界は
งั้นก็แปลว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
とんでもない代物なんです。
มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ